มาฮะท่านผู้ชมฮะตอนนี้ทางทีมงานก็สร้างห้องเรียบร้อยนะครับผมก็มีแต่ทีมตึงๆนะฮะมี XV ด้วยนะครับ Dopper โอ้โหทุกคนมีทั้งหมด สิบเอ็ด ล็อบบี้นะครับก็อย่าลืมเป็นกำลังใจนะฮะให้ทีมคุณด้วยนะครับด้วยการกดไลค์คลิปนี้เยอะเลยทุกคนมาดูกันนะครับว่าเราจะผ่านเข้ารอบสี่ไปได้หรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นรอบที่สามนะจะแข่งทั้งหมดจำนวนสองเกมนะครับเดี๋ยวเราถามเพื่อนในทีมเราว่าพร้อมหรือเปล่าฮัลโหลฮัล
Okay.
ใส่
โหลพร้อมหรือเปล่าฮัลโหลพร้อมไหม
ลุย
ใจพี่ตึบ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 ว่ะ <laughs> มาแพ้ชนะก็เอาลงวะเข้ามาได้ขนาดนี้ก็สุดยอดแล้วจาก สี่พันแปดร้อย ทีมนะฮะเหลือแค่สองร้อยกว่าทีมไม่ธรรมดาเข้ามารอบนี้ได้ผมเชื่อว่าศัตรูก็เก่งไม่แพ้กันนะครับตึงทั้งนั้นถ้าแพ้ก็ไม่เสียดายนะครับเป็นประสบการณ์เนาะแต่ว่าเราก็ทำให้เต็มที่ก็พอแล้ว
เอ็มดี
จีทู
Okay.
ไปไหนวะเนี่ย
หัวใจผมหยุดเต้นแล้วหัวใจผมหยุดเต้น
พร้อมเปล่าพร้อมเปล่าเช็คเครื่องเช็คเครื่องโอ้โหกระตุกมาก <laughs> โทรศัพท์เขากระตุกเลย
เหมือนจะมีว่ะพี่เหมือนจะมีว่ะถ้าพี่ลงสีไปแล้วแล้วเคปเทาพี่เคปเทา
Okay.
มันเห็นเราไหมพี่มันเห็นเราปะ
ไม่มันน่าจะเห็นหน่อย
เห็นพี่
แล้วเราจะไปไหนฮะสรุปเราจะไปไหนฮะ
มันก็เห็นนะ ดิ่งชัดเท้าเลยดิ่งชัดเท้าเลยพี่ยิงแตกเลย
เก็บเท้าวงฟ้าด้วยมั้ยพี่ไม่ขออะไรอ่ะพี่ขอให้พวกเองทำให้เต็มที่ก็พอ
ไปครับ
พี่เชื่อมั่นในฝีมือพวกเองอัดตัวยับ
ไอ
เฮ้ยพี่
ยับเลยนะ
วอลสอง
บ้านผมมีตัวเปล่าวะเฮ้ยพี่มีมีตัวพี่มีตัว
ยังไงเนี่ย
ตรงผมบ้านผมบ้านผมมีตัวพี่บ้านมีตัว
ไปทางนะ
Okay.
เองเองเองถอยได้เองก็ถอยนะ
ถอยได้ปะถอยได้ปะ
ไม่ได้พี่ไม่ได้ผมกำลังนี่อยู่เชื่อ
ถอยมาหลังพี่ ถอยได้ปะ
มันยิงหลัง
เนี่ยผมโดนติดพิษละผมโดนติดพิษว่ะ
ไหวปะไหวปะ
มันดันรู้
ไม่มียาด้วยผมผมไม่มียา
เฮ้ย
เจาะพี่เจาะเจาะไอ้เจาะไอ้
เจาะได้เจาะได้เจาะได้
เฮ้ยลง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 
สวยพี่
สวยต้นคุมโซนขวาหน่อยขวาพี่นะขวาพี่นะเท่าไหร่นะ
รวม รวมบ้านหน้าผมรวมบ้านหน้าผม
Okay.
ไปพี่ดันเข้าไปเลยดันเข้าไปเลย
เฮ้ยพี่ซ้ายมือ
เฮ้ย ไปไปไปเองระวังดิ
โหบาเลตเนี่ยซ้ายมือซ้าย
เชื่อถ้ามันตัด
ถอยว่าถอยดีกว่ามั้ย
มือพี่เติ้ล บ้านหน้าเลยพี่บ้านหน้าเลย
พี่ว่าเราคุมดีกว่าเราคุมดีกว่าเราคุมโซนคุมโซนเหมือนเดิมน็อต
ถอยพี่ก็ถอยก่อน
แต่ไปคุมฝั่งบ้านเหลืองดีกว่าไหม
ถอยก่อนพี่ถอยเข้าวงก็ได้ถ้าเราไปโพชินกได้อะก็คือแบบจบเลยพี่พอเลย
โหวงสวยเลยผมว่าเล่นระดับได้เลยระดับเลยพี่
เราลงเราลงยากอยู่นะแบบเนี้ย
เล่นได้
ใช่ลงยากมันจะโดนดักไหม
อ๋อ
พี่ว่าเราน่าจะไปโพเลยนะเนี่ย
คนไม่เก็บเสียงนะ
เอาเลยพี่เอาเลยพี่ไม่เป็นไรพี่ตัดสินใจเองเลยเอาเลยพี่
Okay.
ฮะ
เอามั่นใจเลยผมว่า
น็อตไปโพเลยปะ
มั่นใจเลยพี่มั่นใจเลย
ตรงนี้ถ้างั้นน่ะงั้นก็ตรงนี้ตรงที่ผมติ๊กเนี่ย
บ้านบ้านเขียวเนี่ยบ้านบ้านเขียวเนี่ยตีลำบากนะ
ใช่พี่ตรงที่ผมติ๊กเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปก่อนเดี๋ยวผมไปก่อน
บ้านเขียวนี่ตีลำบากอยู่นะเพราะว่ามันยังไม่มีหรอกยังไม่มีมาหรอกเพราะว่าวงส่วนหน่อยนั่นไงตอนเนี้ยน่าจะมีมาละ
มาซื้อเราบ้างไหมห้าบาท
พี่โน้ตพี่โน้ตจะถอยไปได้นะ
จะดูฝั่งนู้นนะผม
วงบึ๊บ
เอาขาไม่น่าดันมา
พี่โน้ตอะเฮ้ยทำพี่โน้ตน่าจะไหลผมว่า
ยังไม่เห็นพี่ยังไม่เห็น
ไหลซุนเลยอะ
พี่โน้ตยิงไหวไหมครับบน
โน้ตไหวปะให้พี่ไปช่วยปะ
ไม่ไหวไม่ไหวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกอีกทีผมบอกอีกที
บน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 จะมีปะบนจะมีมาปะ
รถยิงได้นะยิงเลย
พี่ต้นดูให้ถ้วยนะ
ใช้ได้พอ
พี่พี่ตั้งไอ้วอพี่พี่กันไว้พี่พี่ไม่มั่นใจไอ้ไอ้ตรงเนี้ย
โอเคพี่สวย
ต้นต้นต้นคำให้หน่อยต้นคำให้หน่อย
พี่เติ้ลรอบนเลยพี่นายเนีย
พี่มันมาละ
รอ
ไอ้วอพี่ไอ้วอ
ลมเจาะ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 
เอาพี่เอาจอบพี่จอบ สวยพี่เติ้ล
แตกแตก
สวยพี่สวย
มันโดดลงบ้านแอลแล้วนะพี่
ฮะ
โดดลงบ้านแอลแล้วบ้าน
มามาบ้านมาแล้วมั้งพี่พี่ต้นระวังสวยพี่
ล้มปะล้มปะ
โอ้โห
ยังพี่ยัง
มันดันมันดันมัน
คุมก่อนพี่คุมก่อนคุมเหมือนเดิมพี่คุมเหมือนเดิม
ที่บ้านไม้
แล้วตรงเนี้ยใครคุม
ผมเนี่ยผมเนี่ยเอาชัวร์พี่
พี่พี่เติ้ลพี่เติ้ลอย่ายิงพี่เติ้ล
ฮะพี่จะคุมตรงนี้ไง
โอเคพี่
เราต้องเคลียร์หลัง
รถคุมหลังเลยบนไม่มีแล้ว รถคุมหลังเลยคุมซ้ายคุมซ้ายบ้านเขียวอะ ถังหออะถังหอขาวอะ
โอเคพี่แล้วแต่เลย สวยพี่
อืมไม่ เจ็บ
อ่ะพี่มีระเบิดไหมพี่ปาปาชิดเลยปา
ระเบิดไหมมีระเบิดไหมมีระเบิดไหม
ชิดเลยพี่ชิดเลยชิดเลยชิดเลยพี่ชิดเลยไอ้บอลไอ้บอลดันกับพี่แล้วไอ้ปาระเบิดเอาใจเย็นพี่ใจเย็น พี่เติ้ลพี่เติ้ลระเบิดพี่เติ้ล
มาเล็ดมาเล็ดเจาะมันเจาะพี่
เย็นพี่ไปค้ำพี่ไปค้ำ พี่เติ้ลระเบิดแล้วพี่สวย
เชี่ยไม่โดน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 
เข้าพี่เข้า เจาะพี่เจาะเจาะเจาะ
มีตัวหลังพี่มีตัวหลังมีตัวหลังตัวมีตัวหลังตัวนึงพี่มีตัวหลังตัวนึง
เอาจบเลย
ไม่พี่ได้อยู่พี่ได้
พี่โน้ตไหวเปล่า
โอ้แม่งเอ้ยสไนสไน
พี่โรถไหวพี่พี่โรถไหว
ต้นโอ้โหต้น ไหวปะ
มีตัวแล้วอ่ะ บอกไม่มี
เอ้ย
เดี๋ยวพี่โน้ตที่สองพี่
ไม่น่ามาเลย
ไม่พี่ผมนึกว่าหลังเคลียร์แล้วถ้าหลังถ้าหลังยังไม่นี่พี่โน้ตน่าจะไปช่วยได้
อืม
หลังมันอยู่ไงจบเลยหลังบ้าน
ไม่น่ามาเลยยังไงมันต้องไปบ้านเราอยู่แล้วเราตีได้เนี่ยจริงๆไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ย
ไม่คือผมกะให้พี่แบบดันไอวอลแล้วปาระเบิดเข้าไงพี่
พี่มีลูกเดียวด้วยแต่ไม่เป็นไรได้อยู่สี่คิว
สวยพี่สวย
พี่ว่าทางแยกเนี่ยจะไม่ค่อยมีคนโดดเชื่อพี่ปะ เนี่ยไม่มีจริงด้วย
แยกไม่มีพี่แยก
ไม่มีเลย ไม่มีเลยไม่มีเลย
แยกไม่มีพี่แยกไม่มีแยกไม่มีพี่แยกไม่มี สวยพี่สวย
เมื่อกี้โน้ตได้กี่คิววะสองหรือสาม
สามพี่
สี่พี่
สามสามผมมาได้สามพี่ได้
สี่ไม่ใช่เหรอ
ต้น
สามคิว
ต้นได้คิวหนึ่งไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
เราก็ได้ห้าคิวเลยดิ
ใช่สามสี่คิว
ไปไปขึ้นบนเลยไหลบนไป
มีทองยาวพี่ ผมมากันนะ
เจอแล้ว ตรงนี้ใช้จุดสามคน ส่วน เอ็ม จี ต้น พี่ว่าวงจบทางเรานี่แหละ
จบฟุ้งยาแน่นอน
เช็คให้ดีก่อนพี่ใช่ใช่ใช่
ลงเลยใช่ปะ
โหถ้าคุมได้สวยเลยพี่จริงๆ ไปพี่บ้าไม้ด้วยพี่โน้ตพี่โน้ตเอาเลยพี่โน้ตบ้าไม้เลยแต่ผมเองก็ได้ถ้าพี่โน้ตไม่มั่นใจผมเองก็ได้
ได้ได้ได้พี่เองพี่เองไม่ต้องห่วง
เกมก่อนอะไรเกมก่อนอะไร
เกาะสามครับ
โอเค
ทุ่งหญ้ามีตัวแล้วนะ airdrop บานเลยเฮ้ยเราใช้ airdrop ได้ยังเนี่ย
ผมเรียก
ได้แล้วพี่ฟังแล้ว
เรียกผมผมเรียกผมเรียกแล้วผมเรียกแล้ว
ผมไม่เห็น airdrop แล้วขนาดนี้
เอ ดับเบิลยู เอ ดับเบิลยู ต้นเอาปะ
airdrop ผมโยนหน้าประตูนะ
ผม เอ ดับเบิลยู เหมือนกัน
ระวัง airdrop กันด้วยนะระวัง airdrop กันด้วยนะพี่ว่าเราน่าจะได้วิ่งอ่ะแต่ว่าสิบแปดคนโอ้โห สิบแปดคนเราวิ่งได้สบายสบายพี่ว่า
ต้องงัดขวาพี่จริงๆเราต้องกล้างัดแล้วพี่ตอนนี้
เอ้ยแล้ว
เฮ้ย
ใกล้ๆเลยเนี่ยวะ
หลังเรามีหลังเรามี
เอาไหมเอาไหม
นะ เอสวีดีมา
ต้องงัดพี่ต้องงัดพี่เราต้องงัดอย่างงั้นเราเข้าตกวงไม่ได้พี่
เนินผมจะเห็นตีเศษเนินตูดแล้วเนี่ย
เฮ้ยแล้วผมมานี่แล้วพี่ เอาพี่จอจอจอพี่จอ ดาวพี่ดาวหนึ่งดาวพี่ดาวหนึ่ง
ตั้งตั้งตั้งไอ้วอลด้วย
จะดาวพี่จะดาวยิง
ตั้งตั้งวอล จออยู่จออยู่
เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เจ็บพี่โดนเข้าเลยพี่โดนเข้าเลยพี่โดนเข้าเลยเจ็บเลยแล้วพี่
พี่อ้อมซ้ายพี่อ้อมซ้าย
เฮ้ยมีตัวโค้ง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 ไกลมีตัวโค้งไกล
ดาวพี่ดาว
สวยเกมสวยเกมหลังเกมหลังเกมหลัง
เฮ้ย ร่วงไหมพี่ต้น
มีระเบิดป่ะมีระเบิดป่ะมีระเบิดป่ะ
มาชุบพี่ต้นมาชุบพี่ต้นมาชุบมาชุบพี่ต้นมาชุบชุบชุบ
ดาวดาวดาว
ไม่เงยไอ้วอลไม่มีว่ะ มันหยุด
ชุบพี่ชุบพี่พี่ต้นไหลวงเลยพี่ต้นไหลวงเลยพี่ต้นไหลวงเลย
ตั้งไอ้วอลให้หน่อยตั้งไอ้วอลบังให้หน่อย
ชุบได้ปะชุบได้ปะ
ชุบได้พี่ชุบได้หมด
เดี๋ยวตัวเดียวเนี่ยตรงนี้ตรงนี้
พี่ต้นคมพี่ต้นคมพี่ต้นไปเลยพี่ต้นไปเลยผมกับพี่ต้นเอง
ตรงโคโน่ตรงโคโน่ เฮ้ยมันวิ่งไปล่างว่ะมันวิ่งไปล่างว่ะ
เดี๋ยวสามารถด้วยนะ
ผมพี่คม พี่ จะดาวพี่จะดาว
สวยสวยพี่พี่ไล่พี่ไล่เฮ้ยไล่ไม่ได้ว่ะ
ไม่มียาแล้วนะ
ไม่ได้พี่ไม่ได้
อะไรบอกกัน
ผมมีผมมีวอลผมมีวอลห้าใครเอามั่ง
แม่งพี่ไล่มันไม่ได้กดยิงกดลงไปก็ไม่ได้ด้วย
เอาเร็วเลย
เอาไงเอาเอารถเอารถลงไปเลยไหมรถหันหน้าไปทางนั้นด้วย
มีใครจะเอาเอส วีดี
พี่เต้นผมว่าจะไหลผมว่าจะไหลซ้ายไปตรง airdrop ครับ ผมไม่รู้ว่าจะได้ป่าวะ
ไหวเหรอพี่ว่าบ้านบ้านซ้ายมีสิบห้าตัวนะ
เฮ้ยแต่พี่จะไปไหนนะเรามีรถนะพี่
ใช่ดิ พี่รอรถสี่เนี่ย คนขับต้องห้ามล่วงอ่ะ
รถต้องทิ่มบ้านเพราะถ้าเราไปลงโล่งๆเราโดนหลายทางพี่
ใช่ใช่ เอาไงเอาไงตัดสินใจ
ไปพี่ไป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 
เร็ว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 ด่วนด่วนด่วน
ผมขับเอง มาพี่มาล็อกขึ้นแกหมด
ให้ ขึ้นหมดเลยเหรอ
ขึ้นรถเลยเลย
ใช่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 
เฮ้ยทิ้งตัวหนึ่งพี่ทิ้งทิ้งไว้ตัวหนึ่งพี่โรถพี่โรถไม่ต้องขึ้น
โอเคไปเลยไปเลย
ไปไปไป
พี่โรถตามมาพี่โรถ
ขวาขวา
ชนชนบ้านเลยปะ ชนบ้านเลย
ตีตีตีบ้านตีบ้านไม้ก่อนพี่ว่า
จะดาวพี่จะดาว
เยอะจัดเยอะจัด
มันยิงกดหลังพี่โน้ตยิงกดหลัง
กดอยู่กดอยู่กดอยู่
ไม่กดหลังแล้วเรากดหลัง
ดาวพี่ดาว
เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยเชี่ยที่อื่นมาที่อื่นมาเชี่ยเอ้ย
ที่อะไรมา อะไรมาได้ชุบได้
ที่อื่นมา
ชุบได้ชุบได้
ชุบหน่อยพี่ชุบหน่อย
ที่อะไรมาแล้ว
เดี๋ยว
ต้องอยู่ตรงเกมก่อนต้องอยู่ตรงเกมก่อนสวยสวย
ใส่กันใส่กันนอน
พี่เติ้ลพี่เติ้ลทำหน้าต่างพี่เติ้ลทำหน้าต่างรอแจมพี่
เอาหลังมาเอาหลังมันเอาหลัง
สวยเกมสวย
หน้าต่าง สวย
ผมผมผมรอเล่นหน้าต่างก่อนพี่ใจเย็นอย่าเข้าพี่อย่าเข้า
เจ็บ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 
ผมเข้านะผมเข้านะ
ยอดครับยอดครับ
บนเขามีระวังนะ
ไม่ได้พี่เติ้ลไม่ได้พี่เติ้ลพี่เติ้ลถอย
เฮ้ยพี่
ต้นต้นต้น
ถอยพี่ถอย
ต้นต้นถอย
จุบจุบจุบ อืม
โอ้ไม่ได้วะ
เยอะเลยวะเนี่ยได้คิวเยอะวะ
สามห้าคิวพี่
ได้อยู่ได้อยู่ โอ้มันเล่นไม่ออกว่ะวันเนี้ย
แม่งเอ้ยผมพลาดไงผมนึกว่าตัวสองตัวจริงๆพี่เติ้ลผมขอโทษเลยผมกะเข้าไป
อืม
ลูกซอง
ล้วงไง
ในบ้านลูกซองนั่นเลย
เพราะเพราะว่าผมก็เช็คปีแล้วเอ้ยห้องนี้ไม่มีนะห้องนี้ไม่มีไม่มีนะไปกองห้องนู้นสามตัว
อืม อืม
พลาดพี่พลาดผมโทษเลยวะแม่งเอ้ย
ไม่พลาดไม่พลาดเข้าเดี๋ยวพี่ดิ ยี่สิบเจ็ดคะแนนนี่ยังไงก็เข้า หนึ่ง สอง
<laughs> คือเอาเอาเอาคือผมต้องต้องนับใช่ไหม
สาม มาแล้ว
อ๋อ โอ้โห
ไปไหนวะนะ
ที่สามพี่ที่สาม
เอ้ย ยังเข้าเว้ย
มาว่า
เอาว่า
รอบสี่ว่ะรอบสี่ว่ะเออ
เอาเรื่อง
รอด
โอ้
มันเอาเท่าไหร่นะมันเอาที่เท่าไหร่นะ
ตอนแรก ตอนแรกเห็นเห็นโลโก้แม่งเอ้ยใจฝ่อเลย แม่งเอ้ยโลโก้หนึ่งอันสองอัน
โลโก้ไอ้บี
แต่ว่าทิ้งที่สี่เยอะอยู่นะใช่ไหม
ทิ้งเจ็ดแต้มครับ
โอ้เยอะอยู่
เออทิ้งที่สี่หลายแต้มอยู่ ไม่น่าเสียวไม่น่าเสียว ที่หนึ่งที่สองใครอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่ บี ไอ เอ็น พี่ บี ไอ เอ็น come back come back
อื ม เอ็ก วี ล่วง ติดตามต่อรอบต่อไปขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ